น จูงแขนมาร่วมชายคา
สบายดีแล้วก็สวัสดีพี่น้องปองปายเมื่อสุขุสุขคนเนาะว่าจะเป็นฝั่งไทยและฝั่งลาวเฮาเนาะ มื้อนี้พี่น้องเฮาจะมา reaction เพลงฝั่งไทยแล้ว พอดีเฮาไปดู reaction เพลง อย่างน้องแอมมาพอดีตัวนี้มัน cover up ขึ้นมาเป็นเพลง สะใภ้อนาถาเป็นเพลงของเอื้อยจินตหรา พูนลาภเนาะแล้วก็ featuring กับ ยูกิ เพ็ญผกาบ่ถ้าผิดขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ เพลงนี้ปล่อยมา2 อาทิตย์กว่าแล้วพี่น้องตอนนี้200,000 กว่าวิวแล้วต้องปรบมือให้เพิ่นสุดยอดพี่น้องพี่น้องเพลงนี้ จะม่วนขนาดใดไปให้พาพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะว่าเพลงนี้มันเป็นแนวใดไปพี่น้องไป มา โอ้มีเสียงพิณขึ้นมาก่อนเลยพี่น้อง โอ้เสียงพิณเป็นตะม่วนแต่บัดนี้ เป็นเพลงแนวใดเป็น เศร้าบ่ อ้าวบ่เศร้าเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ขึ้นหนาเป็นตาอายแต่บัดนี้
หวัง
โอ้เอื้อยจินตหราห้องก่อนพี่น้อง
พึ่งสูงเฉียดฟ้า เงยแต่หน้าจ้องส่องมองดาว คนจนขัดสนอย่างเรา เงินเกียงเป่า
เงินเกลี้ยงเป๋าพุ่นแล้ว
มันบ่เห็นค่า ย้อนว่าสายแดน
คนนี้เป็นนางเอกบ่
จูงแขนมาร่วมชายคา สะใภ้แสนอนาถา ที่แม่ยาเที่ยวสิ่งตาใส
เจ้อเจ้อ
งานสู่เมิดสุดาน
เออเสียงคือกันแท้
ยังว่าคานอยู่เปลืองข้าวสาร
พี่น้องกันบ่เสียงกันแท้
อย่าเว้ากระแทกแดกดัน
เออ
แต่ละวันสักเสียมเหียนใส ก้มหน้ารับฟัง เพราะยังหักแพงลูกชายจำน นให้จิกหัวใช้ ย้อนหัวใจแพงลูกชายเพิ่น
อย่าเมินบ่เป็นอย่างน้องยังทนได้ ขอเพียงแต่อาย อย่าเห็นน้องเป็นส่วนเกิน อย่าว่าบ่ดีแต่สามียอมรวมทางเดิน
ให้ผู้สาวมาป้อนขนมให้
สิบืนจนเอิกแพ้เอิกเล่น
ผัวบ่
สู้เผชิญหักอายเรื่อยไป
ยอมให้ยาดาปอยย้อนต่ำต้อยน้อยวาสนา สะใภ้ คนนอกสายตาสิสู่ให้ยายอมรับจนได
แต่เสียงเขาคล้ายกันดีพี่น้องเสียงเหมือนคนคนเดียวกันเลย เสียงเอื้อยจินตลาแล้วก็เสียง
้
ยูกิบ่
แพงอายปานตาบ่ยอมห่างป่าไปเอาผัวใหม่ ทุกคืนนอนกอดลูกชายบอกกับหัวใจบ่ได้นอนกอดยา
นอนกับกอดลูกชายไม่ได้นอนกอดยา เนี่ยตัวร้ายสองตัวนี่ ใส่ขี้เกียจให้กินให้ยากินวะ เหมือนในนิทานเลยเนาะ
อย่าเมินบ่เป็นอย่างน้องยังทนได้ ขอเพียงแต่อายอย่าเห็นน้องเป็นส่วนเกิน อย่าว่าบ่ดีแต่สามียอมรวมทางเดินสิบืนจนแพ้เกลิ่นสู้เผชิญหักอายเรื่อยไป
ยอมให้ยาดาปล่อย ย้อนต่ำต้อยหน่อยวาสนา
<laughs> เจอ โอ้สะใจหมดแล้ว
สะใภ้ คนนอกสายตาสิสู่ให้ยายอมรับจนได้ แพงอายปานตา
โดนตบ
บ่ยอมห่างป่าไปเอาผัวใหม่ ทุกคืนนอนกอดลูกชายบอกกับหัวใจบ่ได้นอน กอดยา
ถูกต้อง จบไปแล้วพี่น้อง ม่วนหลาย ม่วนหลาย บอกเขาได้ว่าม่วน เพลงนี่เต้นได้ทั้งเพลงแน่เนาะ แนวหมอลำ <laughs> ต้องยกให้เพิ่น เอื้อยจินตหรา พูนลาภของเฮาเนาะ เพลงมีชื่อว่าสะใภ้อนาถาพี่น้อง เพลงนี้ก็ปล่อยที่ช่องจินตหรา Channel เนาะ 200,000 วิวแล้วพี่น้อง ม่วน เพลงนี้ม่วน อ่ะ จั่งใดขอตัวลาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แล้วมีเพลงใหม่เฮาสิมา REACTION ให้เบิ่งอีกเนาะ จะเป็นจั่งใดกดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ไว้เนาะ กดถูกใจในเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดขอตัวลาแล้ว บ๊ายบาย สบายดี แล้วก็สวัสดีครับ